นี่น้ำซาวข้าวนะคะ ปล่อยทิ้งข้ามคืนมา1 วัน เพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ เอามารดต้นไม้ ต้นกล้วยในกระถางของลูกชาย อันนี้ต้นขมิ้นชัน ต้นขิง ต้นกระชาย เก็บเอาไปแกงได้หลายรุ่นแล้วค่ะขมิ้นชัน นี่ก็ต้นวาสนาอธิษฐาน สูงถึงชายคาละ วาสนาอธิษฐาน ปลูกไว้กับ ต้นคุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้ก็ไม่รู้ เรียกไงก็ได้ค่ะ แจกเลยค่ะ ต้นละหน่อย พญาไร้ใบ ส่วนอันนี้ บานบุรีสีเหลืองค่ะ ต้นนี้เลื้อยขึ้นเสาเลย เอามาแจก ต้นยางอินเดีย นี่นะคะ แจกต้นยางอินเดีย ด่างขาวด่างชมพูแล้วก็ยางอินเดียดำ แจกต้นเล็ก ที่กำลังเพาะ รากเขาเต็มเลย แตกยอดด้วย เอาให้ต้นว่านเทวบุตรบ้างแล้วกัน ว่านเทวบุตรนี่ให้เฉพาะ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ปลูกเป็นพญาไม้ต้องไม่ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ โอเคค่ะ วันนี้แจกน้ำซาวข้าวแค่นี้นะ ฝนจะตกอีกแล้วถ่ายทำคลิปไม่สะดวกเลยค่ะ วันนี้ดอกบัวบานมา1 ดอกแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิปสตอรี่ วันนี้พอฝนหยุด ก็รีบลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดู บัวฝรั่งดอกนี้ บานมาดึงดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อ๋อ ออกดอกมาเต็มเลย ดอกเล็กๆเล็กๆที่โคนกอเนี่ย นี่นะคะ นี่ห่อผ้าที่ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเรานี่แหละ นี่นะคะ อันนี้ก็อีกห่อหนึ่ง ใส่รอบๆอ่างที่ปลูกบัวนะคะ 3 ห่อ 4 ห่อเลย 4 มุม ใส่ได้ลงไปเลยค่ะ สูตรที่บำรุงทั้งต้นทั้งดอกใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องไปหาปุ๋ยวัวแพงๆเลย ใช้ได้ยกสวนเลยค่ะ นู่นนะคะ ฝนเต็มฟ้ามาอีกแล้ว ลงเม็ดเบาๆแล้ว รดน้ำ ต้นพุทราซ้อนนี่เขาจะชอบน้ำนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลเขาให้น้ำเขาทุกๆวัน กล้วยไม้นี่ก็ชอบน้ำ ฉีดน้ำพรมน้ำให้เขาทุกๆวัน เอื้องช้างน้าวค่ะ อันนี้เอื้องช้างน้าว ดอกเขาจะสวยมาก รีบ รีบหยอดน้ำ ต้นไม้ น้องๆอยู่ในถุงแล้วก็อยู่ในชายคาร่ม นี่ค่ะ เขาแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขามาตามข้อ เต็มเลยค่ะ ฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนนะคะ ชมคลิป ธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ยังไม่มีการไปเรียนอะไรค่ะ ก็จะซื้อไลฟ์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจากใจทิพย์สตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ รักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ขึ้นบ้านก่อนแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว ฝนมาแล้ว